ตัวเป็นแสนเลยลู่วิ่งอ่ะ
ตัวเป็นแสน
ตัวเป็นแสน
วันนี้ครับพี่ยิ้มจะเอาลู่วิ่งที่ดีที่สุดในประเทศไทยที่พี่ยิ้มซื้อมาเอามาให้พ่อวิ่ง
กูเดินดีกว่า
ฮะ
กูเดินดีกว่า รถเกะกะน่าดูเว้ย
ตัวทำอะไร
เฮ้ยอย่าเพิ่งถ่าย
ทำไม
รีวิวบ้านยังไม่ให้ถ่าย
เฮ้ยยังไม่ให้ดูหรอก นี่
<laughs> อะไรอ่ะ
ตัวมีวิธีแก้ปัญหาไหม
ทำไมอีกอ่ะ
พ่อดิ
ทำไม
วิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับ
พ่อวิ่ง
มีอะไรแบบว่าช่วยทุ่นแรงอะไรให้พ่อไหม
อ๋อ
พ่อออกกำลังกายแล้วเขาก็เหนื่อย
กลัวเรื่องหัวเข่าพ่อแก่แล้วหัวเข่าจะเสื่อม
ใช่ แล้วเขาก็หอบแฮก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 
แล้วก็วิ่งไปวิ่งมา
วิ่งไปจอดไปวิ่งไปจอดไป
แล้วทำไมเขาไม่วิ่งเขาไม่ไปวิ่งบนลู่วิ่งที่พี่ยิมซื้อมาให้อ่ะ
ซื้อที่ไหน
เขาซื้อลู่วิ่งใหญ่ลู่วิ่งเล็กมาให้ตั้งสองตัวแล้วทำไมเขาไม่เอาไปวิ่งอ่ะ
ที่ไหนไม่เห็น
เฮ้ยเขาซื้อมาตั้งนานแล้วไม่เห็นเนี่ยเห็นหุ่นเขาไหม
อันไหนเนี่ย
เดี๋ยวไปดูพ่อดิยังไงทำไมเขาซื้อของมาให้แล้วทำไมไม่รู้จักใช้
ซื้อตอนไหนวะ
เฮ้ยซื้อมาตั้งนานแล้ว มันจะเอาลูกใหญ่ลูกเล็กอ่ะ
อะไรของมันวะ
ถ้าพ่อต้องวิ่งลูกใหญ่เลย
ซื้อมาตอนไหนถ้าตัวซื้อมาเขาก็ต้องเห็น
ตัวเป็นแสนเลยลู่วิ่งอ่ะ
ตัวเป็นแสน
ตัวเป็นแสน
อะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะ
อ๋อวิ่งตรงนี้โหแก่แล้ววิ่งได้ไงหัวเข่าเสื่อมแย่ไม่ไปวิ่งบนลู่วิ่งทีมซื้อมาให้
ไม่ยังไปวางไว้ตรงไหน
โอ้ยวางก็เห็นอยู่ก็ไม่เอาไปเอามาวิ่ง
อะไรวะ
จะให้เอามาไหม
ก็มันมีก็ดีวิ่งเหนื่อยชิบหายเลย
เออก็วิ่งเนี่ยมันเกะกะรถลามก็จอดใช่ป่ะ
คืออันนั้นเป็นลู่วิ่งแบบอยู่กับที่เลยวิ่งอยู่กับที่
เดี๋ยวเอาออกมาให้จะวิ่งใช่ไหมล่ะ
ไม่ถ้ามันมีลูกวิ่งก็ดี
โอเคมาแหม มันจะต้องให้มันถึงมือบรรเจิดทุกทีเลยว่ะของง่ายๆแค่นี้คิดไม่ได้อะมันเป็นยังไงอะพ่อของ
ทอด
ไม่รู้ไปโกรธใครมาไม่พูดไม่จาทำหน้าบึ้งตึง
โอ้แม่งเลย
ของ
เดียวมันต้อน
ซื้อมาให้ตลอดนึกถึงตลอดก็ยังไม่ยอมเอามาใช้สวัสดีก่อนสวัสดีครับตอนเราก็สู่ BO YOSHI CHANNEL ครับวันนี้ครับพี่ยิ้มจะเอาลู่วิ่งที่ดีที่สุดในประเทศไทยที่พี่ยิ้มซื้อมาเอามาให้พ่อวิ่งนะ
ไปหามาดิไปเอาดิอยากเห็นแล้ว
โอเค รอแป๊บหนึ่ง ได้
เร็วๆเลย วิ่ง
ไม่ต้องวิ่งหัวเข่าเสีย ของซื้อมาให้ไม่รู้จักใช้โอ้โห เซ็งเลย เดี๋ยวเอาไปให้ใช้ลู่วิ่งเนี่ย อย่าบอกว่าน้ำมันหมดนะ
รถบ่มีน้ำมัน ไอหาเงินบ่ทัน
ชีวิตโคตรมีเหี้ยเลยจนเกิน
พ่อใจเย็นๆเดี๋ยวพ่อรอแป๊บเดียว
มันบอกไปเอาลู่วิ่งไงเอ้ยมันไปขับแมคโครเล่นทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพ่อมันแอบไปซื้อแล้วมันไปวางข้างแมคโครแมคโครมันบังเปล่า
นั่งรอแม่งต้องนานนมนีนะ มึงวิ่งก็เสร็จไปแล้ว
เนาะ
แต่เบื่อ
เนาะ
เบื่อที่จะรัก เบื่อที่จะทัก
เดี๋ยวรอพี่ยิ้มก่อนนะตอนนี้พี่ยิ้มแบบลีลามากอะคนเนี้ย นู่นทุกคน
จะไปขับทำไมวะแมคโครตอน
ขับแมคโครอยู่นู่นนะเมื่อไหร่จะได้ลู่วิ่งอะเย้เมื่อไหร่จะได้ลู่วิ่งพ่อเราแล้ว
What the fuck?
เล่นอีกนานไหม
อะไรเล่นอะไรไม่ได้เล่นทำไมอ่ะ
บอกว่าไปเอาลู่วิ่งมา
กำลังเอาให้นี่ไงกำลังเอาให้อยู่ ไอ้ยืนทำอะไรตรงนั้นอ่ะมานี่ดิ
แล้วตัวแมคโครมาอะไรกลางบ้านอ่ะ
พูดว่าอะไรตอนแรกอ่ะ
ไปเอาลู่วิ่ง
ก็ลู่วิ่งไงก็ซื้อมาให้ตั้งนานแล้วทำไมไม่ใช้ นี่ไง นี่ตามมา
400,000 ลู่วิ่ง400,000
วิ่ง
ไอสัตว์มันวิ่งยังไง
ไปดูใกล้ๆดิ
โอ้
เอาวิ่ง เนี่ยขึ้นมาเนี่ย
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
ไหนน้องที่ทำไงทำไง
ขึ้นมา
เย็บ ลู่วิ่ง400,000 ชีวิตกู
ใช่
เฮ้ยนี่ไงพ่ออ๋อล้อมันหมุนแล้วเร็วเร็ว
วันนี้ครับพี่ยิ้มจะเอาลู่วิ่งที่ดีที่สุดในประเทศไทยที่พี่ยิ้มซื้อมาเอามาให้พ่อวิ่ง เห็นไหม เห็นไหม เป็นไง เป็นไง เห็นไหม
ชีวิตแค่โดนทำร้าย
ไหนไหนขออีกทีดิขออีกทีดิ
เอาโถ
เป็นไงพ่อ มันเกิดไหมนี่นะคะ ไปแล้ว พ่อ
แล้วนี่คุยกันได้ด้วยพ่อเหนื่อยยัง พี่เหนื่อยยังเนี่ย ฮะ เหนื่อยยัง เอาเร็วอีกไหม หรือจะเอาช้าลงอีก โอ้ดีต่อสุขภาพ
พ่อไปไหน
กูเดินดีกว่า
ฮะ
กูเดินดีกว่า
ฮะ
ได้แต่ร้องไห้ในใจ
นี่
อันนี้ลู่วิ่งใหญ่นะที่เขาซื้อมาให้พ่อลู่วิ่งแล้วจอดอยู่นู่น
อ๋อไม่โคจิ๋ว
แล้วมึงจะลงทุนทั้งทีแล้วต้อง400,000
อ้าว
เป็นลู่วิ่งธรรมดาก็เขาก็ว่ามันขายอยู่ไม่กี่พันบาทมันก็มีแล้ว
มันไม่ได้ไงลู่วิ่งธรรมดาตักดินได้ปะล่ะ ลู่วิ่งธรรมดาตักดินไม่ได้ <laughs> เอ้า
เอาที่เธอสบายใจ
เนี่ยแล้วซื้อมาให้ตั้งนานจอดเนี่ยดูหมาเนี่ยหมาเป็นอย่างนี้ไปแล้วเห็นไหมหมาขาลากไปแล้ว เอาวิ่งขี้เร็ว
พ่อไม่กล้าแวงพ่อไม่กล้าวิ่งเรียกแม่มาวิ่ง
แม่มาวิ่ง
แม่งวิ่ง
โหทำวิ่งเองก็ได้วะ
ไอ้เหี้ย มึงอย่าพลาดนะ
อย่าเห็นฉันเป็นสนามอารมณ์
คนอย่างกูเคยพลาดเหรอ
เห็นไหม โอ้โถ
นี่เป็นไงเป็นไง
ดู
คุณอาลีมาแล้วคุณอาลีมาแล้ว
วิ่งได้ทุกคนภายในบ้าน นี่เห็นไหม
เออ
เนี่ย
เป็นไง
เห็นป่ะตัว
วิ่งได้สองคนนะแถบนู้นก็วิ่งได้นะพ่อลองไปวิ่งทางนู้นดิ
เอาพ่อวิ่งทางนู้นพ่อวิ่งทางนู้น
โอ้โห
เออ
หน้ามาคุยกับแม่แล้วก็เหมือนเดินถอยหลังอ่ะ เห็นไหมอ่ะคุยกันสวีทกัน เห็นไหม
เดี๋ยวมัวแต่คุยกับกูว่า
ฮะ
กูว่ามัวแต่คุยกับขากูจะด้วน
โธ สารสัมพันธ์รัก โธคิดดิคิดทำอะไรคิดตั้ง
มันเร็วได้แค่ไหน
เร็วจนวิ่งไม่ได้อ่ะ
ทดลองบ้างดีกว่า
เดี๋ยวเอาดิเอาดิเอาดิตัวลองเลยและตัวโยกเองเลย
ได้
อยากเร็วมากเร็วน้อยโถ
ลองดู
โถ เห็นไหม เห็นไหมล่ะ เป็นยังไง เป็นยังไง โอ้สนุก โถ
เออดีว่ะ
โถเขาบอกแล้ว
เฮ้ย
ฉลาดปะล่ะเห็นไหมเห็นไหมแล้วหัวเข่าเป็นไงหัวเข่าไม่สะท้าน โถเอ้ยเห็นไหม แล้วมีเสียงด้วยเห็นไหม เห็นป่ะเห็นป่ะอยากเร็วแค่ไหนก็เปิดเข้าไป ไหนหยุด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 ง่ายๆถามพ่อดิเหนื่อยไหม
นี่พ่อ
พ่อเหนื่อยไหมล่ะ
กูเหนื่อยกับมึงไง
กูเหนื่อยกับมึงไง
ถามมึงจริงเหอะมึงไม่อายเขาเหรอวะ
ความคิดมึงแต่ละอย่างเนี่ยกู
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะตัว
ตามไม่ทัน
ดี
โธ่
เขาภูมิใจในตัวผัวจ๋ามาก
ไม่เชื่อ วันหลังอะพ่อนะถามนะถ้าพ่อจะวิ่งจะออกกำลังกายอะของอะซื้อมาให้ทั้งลู่ใหญ่ลู่เล็กไม่เอาไปใช้
เดี๋ยว
ใช่ไหม
มึงไม่คิดว่ากูจะอายเขาบ้างเหรอไอ้สัตว์ ความคิดมึงแต่ละอย่างเนี่ย
กินแบรนด์ฉลาดนี่เห็นไหม้
โอ ย
ซื้อมาตั้งนานแล้วไม่รู้กี่เดือนกี่ปีแล้วคันเล็กก็เอาไม่เอาคันเล็กไหมคันเล็กไหม
พอ
คันเล็กแรงกว่านะ
เอา
ไม่เอาไม่เอาอายเขิน
เออ เขินเนี่ย
พอรู้ว่าทำเขินแบบว่าแหมข้ารู้ไม่ทันเองว่ะเงี้ยเสียฟอร์มไงเจอเป็นยังไงถูกใจไหม
เป็นไง นี่ทุกคนนี่อึ้งแล้วแบบโอ้โหพี่ยิ้มคิดได้ไงอ่ะ
โอ้โห นี่
ความคิดมันเจิดจริง
โอ้โหบาร์โหนบาร์อะไรมีครบเลยนะ นี่เหมือนย่อฟิตเนสมาไว้ที่นี่เลยนะ
เอาพ่อโหน
โหนไหมมาโหนไหม
ไหนทำอะไรดิทำอะไรดิ
มาโหนไหมเอามาโหนมาโหน
เยี่ยม
ฮะ
มึงยังไม่หยุดอีกเหรอ
พอเธอพอแล้วพอเธอควรพอได้แล้ว
ยังล่ำอยู่แล้วแหละยังล่ำเหลือเกิน
แหม ก็ฉลาดก็ต้องอวยหน่อยสิ
โอ้
เราคนฉลาดพ่อ
ย
เป็นยังไง
แต่เขาภูมิใจมาก
แต่ละอย่างของมัน
ภูมิใจไหม
เขาชอบ
นะโถ
เมื่อกี้นี่วิ่งสนุกมากเลยนะ
เขาบอกแล้วตัวมีอะไรไปปรึกษาเขาก่อน
อ๋อได้
เขาไปทำบ้านต่อนะ เรื่องแค่นี้พ่อคิดไม่ได้มาวิ่งอยู่ได้แล้วทำอะไรเก็บรถเก็บลาเกะกะ
วุ่นวายไปหมด
ก็รู้อยู่ว่าช่วงนี้ช่างเขาเยอะ
ตัวทำอะไรไม่ได้วุ่นวายเลย
ไม่วุ่นวาย
มันวุ่นวายตรงไหน
ออกไปซื้อน้ำมันเอารถไปจำแบต
แล้วก็ขับไปโคมาขวางทางชาวบ้านเขาไม่เห็นจะวุ่นวายตรงไหนเลย
ก็วิ่งเข้าไปสิไม่เห็นจะวุ่นวายเลย
กลับตัวก็ไม่ได้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
อีสัตว์
ใช่ไหม
พ่อ
มีปัญหากันเนี่ย
พ่อ
เนี่ยดินใครฝาดเนี่ย
ขี้ฝุ่น
โอ้ย อะไรนะ
เยี่ยม
ฮะ
จะวิ่งทีนึงต้องไปนั่งชาร์จแบตเอาแมคโครมาตรงนี้
ไปซื้อน้ำมันด้วยพ่อ
ไปซื้อน้ำมันด้วย ไปมึงใช้คนเดียว
ไปนะ
ความคิดของมันง่ายหมดเลยนะ
ไป
ไปนะโอ้โถ
นาอ่อนยังไม่ยอมไปเลย
เบื่อจริงๆเลย
โอเคไปแล้วค่ะทุกคน
เจอพ่อแบบนี้เบื่อ เดี๋ยวเอาลูกวิ่งไปเก็บก่อนนะ
ไปเก็บกันไปเลยเร็วๆเข้า
นี่พ่อ เดี๋ยวเอาลูกวิ่งไว้ตรงนู้นนะถ้าจะวิ่งก็ไปวิ่งหลังบ้านนะรู้ป่ะ
ครับครับครับ
จะได้ไม่เลอะ
ครับครับ
โอเคเป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับไอเดียของนะคะพี่บรรเจิด
มึงตบกูทำไมเนี่ย
หัวเราะทำไมนักหนา
ภูมิใจภูมิใจ
อ่ะ ถือว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันนะแต่มัน
ให้มันคิดซะบ้าง
เปลืองน้ำมัน
ไม่เปลือง
เปลืองอะไรไปวิ่งเหอะ
ไม่มีเปลืองอะไรทั้งนั้นแหละ
วิ่งไม่ต้องใช้ลงทุนไม่ต้องเปลืองอะไรทั้งนั้น
เฮ้ยเกะกะหลบรถหลบลาอันตราย
โอเคไปถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้โบโยชิ Channel นะคะ
ความฉลาดอ่ะ
พอยังเนี่ย
<laughs> ไปเจอกันใหม่พี่หน้า
ไปดูมาจากไหนหรือเปล่าเนี่ย
คิดเอง
โอ้โห ก็ก่อนจะไปนะคะอย่าลืมนะคะพี่โบนะคะฝากไว้ด้วยนะคะกับน้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบนะคะมีน้ำพริกหมูกระจกอย่างเดียวนะคะตอนนี้เข้าไปซื้อกันได้นะคะลิงก์ด้านล่างและก็อย่าลืมที่สำคัญนะคะตัวช่วยของเราคือ Cleo Fiber นะคะ
ต้อง
ปัญหาพุงยุบจะหายไปทุกเช้านะคะเพียงดื่ม
พุงยุบหายไป
พุงยุบหายไป <laughs> ปัญหาพุงยื่นหายไปนะคะเพียงดื่มวันละ1ซองนะคะตื่นมาพุงแฟบแน่นอนค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาทิตย์ที่ 19 มิถุนายนนี้นะครับ อย่าลืมไปเจอกับพวกเราได้ที่ Bigo Live นะครับ
Bigo Live นะคะเวลา 1 ทุ่มตรงนะคะถึง3 ทุ่ม
1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม
10 นาทีนะคะ
คลิกตรงนี้เลยครับที่ลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วไปร่วมสนุกไปพูดคุยกับพวกเราครับด้านใน
ลิงก์ด้านล่างนะคะ แบบสดๆ
ใช่เราจะมีเรื่องอะไรมาโม้ให้ทุกคนได้ฟังกัน
ใช่แล้ว
เจอหน้าตัวเป็นๆแบบนี้ถามตอบกันได้ตลอดเว
ใช่แล้วค่ะ
2 ชั่วโมงเต็มครับ
สำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะแอป Bigo Live นะคะเข้าไปโหลดรอไว้เลยนะคะและที่สำคัญถ้าใครโหลดไว้แล้วนะคะก็เข้าไปเพิ่มเพื่อน
โหลดรอโหลดรอ
ID ของพวกเราไว้เลยนะคะเราจะมาไลฟ์กันนะคะ4
ครับ
วัน
4 วัน
ใช่แล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะบอก อย่างนี้เลย
เข้าไปดูเลยนะคะ วันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายนนี้นะคะเวลา
ใช่แล้วใช่แล้ว
1 ทุ่มตรงนะคะ วันอาทิตย์นี้นะคะ
ใช่
อย่าลืมไปเจอกันนะคะ ที่ Bigo Live ลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ
ใช่ อยากเจอทุกคนแล้วอ่ะ
เข้าไปพูดคุยกันนะคะ
เมื่อไหร่จะ
วันนี้ลาไปก่อน
ใส่ชุดอะไร
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับใส่ชุด